ที่มาตกใส่
บรรยากาศ หิมะถล่มครับ บรรยากาศ
แต่ละคน
หิมะถล่ม
ตาแห้งขาวกัน
ครับ
เอาอ่ะ
นะครับขาวแล้วครับคน นะครับ หอมกระลอกบ่ได้ครับ ครับ สู้ครับ ทีมงานสู้บ่ถอยครับ ทีมงานสู้บ่ถอย บรรยากาศครับหิมะตก หิมะถล่ม หิมะถล่มนะครับ บรรยากาศนะครับ
โอ้ยหน้าหอมเขาเลยหลอกกันเลยเนี่ย
ครับด้านหลังครับ
หอมเขาจุกพวงเลย
กำลังหลอกหอมกัน
ยังไม่กลับมาเหรอ
หิมะครับถล่ม ขาวโบ๊ะ สวัสดีครับทุกคน บรรยากาศการหลอกหอม หิมะตกปล่อยๆนะครับ ปากแหลกหมดแล้วครับ ครับ ตึกสู่อย่างเดียวนะครับ การทำงานในต่างแดนนะครับ ชีวิตการทำงานในต่างแดน ภาพบรรยากาศหิมะ พายุหิมะถล่มแล้วครับ ขาวโจกโคกเลย
อาจารย์อยู่นอก
นั่นน่ะเราก็เอาไอ้
ดอกหอมนะครับ
เอาไอ้เนี่ย
ดอกหอมตากหิมะ
สายยางไปถอดเอาไอ้น้ำร้อนอ่ะไปเทราดหัวกอกมัน แล้วก็เปิดเบิ่งว่ามันไหลบ่ถ้ามันไหลถ้ามันไหล
เลือกเอามีสองถ้วยเลือก
ค่อยๆเทไหลให้มันน้ำแข็งละลายมันก็บ่ได้ตอนนี้มันทันได้นี่ดอกมันทันได้แข็งแห้งดอก
แหล่เบิดครับ แหล่เบิดแล้ว ครับ ภาพบรรยากาศการทำงาน ครับ หลังจาก ลอกหอมนะครับ ลอกหอมลุยหิมะ หิมะตกนะครับ เย็นสุดๆ